เป็น กล้องในระบบออปติก นะครับ คือกล้องวัดมุมในระบบออปติกหรือ optic theodolite Optic theodolite เนี่ยโดยในปัจจุบันเนี่ย มีการใช้น้อยมาก แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเลิกผลิตไปแล้ว นะครับ ของวินนี่เลิกผลิตหรือไลกานี่เลิกผลิตไปแล้วเลย แต่ก็ยังมีบางบริษัทที่ผลิตกล้องชนิดนี้ขึ้นมา แต่ว่า ถ้าถามว่าความคงทนของกล้องนั้น นะดีขนาดไหนคือความคงทนของกล้องพวกนี้คือว่า ไม่ค่อยทนเท่าไหร่เพราะราคาถูก นะฮะตัวปุ่มควงต่างที่เป็นยางเนี่ยเวลาถูๆมากๆก็ติดมือมาเลย เพราะฉะนั้น คืออย่างว่ากล้องในอดีตนั้น เวลาสร้างเนี่ยใช้ทองเหลืองสร้าง นะครับ ตัวลักษณะของจานองศาของกล้องเนี่ยก็จะเป็น แก้ว นะฮะระบบเลนส์ก็จะเป็นระบบใช้แก้วเหมือนกันนะฮะพวกนี้ใช้วิธีการฝนแบบโบราณก็คือว่า ใช้ฝนด้วยมือ นะครับ แต่ตัวแก้วที่ใช้มาทำเนี่ยจะเกิดนำเอาทรายเข้ามาหลอม ไว้สักประมาณ หลอมเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็บ่มเป็นเวลา50 ปี แล้วนะครับ เอาพวกนี้ค่อยมาใช้งาน ในระบบจานองศานั้นเดิมนั้นจะเป็นจานองศาแบบเดี่ยว นะครับ แล้วก็ใช้มนุษย์เนี่ยเข้าไปขีด ก็คือเขาจะถ่ายภาพจานองศาซึ่งสร้างโดยมนุษย์ได้ประมาณ2เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 เมตรได้ นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพจานองศาเนี่ยลงมานะครับ โดยจานองศาที่เป็นแก้วเนี่ยจะรองรับและเคลือบด้วยน้ำยาไวแสง แล้วถ่ายภาพลงมาแล้วเนี่ย ก็อยู่ประมาณ10 เซน หลังจากถ่ายภาพมาแล้วเนี่ย นะครับ ก็เอาน้ำยาชนิดหนึ่งเข้าไปกัด ก็เป็นการ engrave เมื่อไปกัดเสร็จแล้วก็จะเป็นรอยซึ่งมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้โดยตาเปล่าก็คือใช้ระบบ ขยายเข้ามาสู่ตาเราอีกทีหนึ่ง นะฮะ วิธีการที่ใช้น้ำยาเข้าไปกัดเนี่ยเป็นเรียกว่าการจารหรือจารึก นะครับ พอหลังๆมากล้องมันการผลิตมันราคาสูงมากคือมนุษย์ก็คือเปลี่ยนวิธีการทำ ก็คือกล้องบางรุ่นที่ถูกๆหรือบางบริษัทที่ทำงานถูกๆนี่ก็คือจะใช้ระบบ2จานองศา ก็คือเอาจานองศา ที่ถูกถ่ายภาพมาแล้วเนี่ยเคลือบด้วยจานองศาอีกอันหนึ่งโดยไม่ต้อง engrave นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น double นะ double circle ก็คือเป็นจานองศา2ตัวที่จริงแล้วเป็นจานองศาตัวเดียวนี่แหละแต่ไม่ได้ engrave เอากระจกอันมาปิดเพื่อให้มันทนนานหน่อย แต่ไม่ใช่นานแล้วเนี่ยไอ้น้ำยาพวกนี้มันจะลอกเพราะนั้นบางทีจานองศาก็จะไม่เห็น นะครับ ซึ่งถ้าใช้จานองศาเดียวเนี่ยมันจะทำให้การเกิดเชื้อราจานองศานี่ไม่มี แต่ถ้าจานองศาแบบคู่แล้วเนี่ย นะก็จะมีเชื้อราที่เกิดขึ้นด้วย นะครับ